เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้า ป้า ป้า
อะไร
เออ
แม่ไปไหน
เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยยังไงไป
ป้า ป้า ป้า
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง เนี่ยสวัสดีค่ะยัง
ยัด ป้า
พอผู้ใดมาหอดแล้วหอดแล้วเอา เฮ้ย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 
ป้า ป้า ป้า
อะไร
เออ
แม่ไปไหน
เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะ
ไม่ลืม
ดีว่ะ ดีว่ะ
แต่ว่าไป
เออโอ้ยอุ้มมือขึ้นเลย
หายเดียวก็พอละ
ลูก แม่ แม่ไม่ไหน บ้านรัก
บ้านแบบเปล่า
พ่อแม่ปองอยู่ไหน
ใช่เกี่ยว เบิ่งกันสิเบิ่ง เล่มใด
โอ้ยเขียวไปเกิดอยู่กลางกลางดินคน
เบิ่งได้ไหม บ่ออกไงครับ
กินหอดความไปเลยพอไปล่ำมา ไปล่ำกับเอลุชามาครับ
โอ้ยใบมึงซื้อ
เก็บ
เอาก็ยกมึงซื้อพ่อบ่มีหยังบ่มีเสือกไอ้ล่ะ มันยกอยู่บ่ บ่ใบเบิ่งบ่อนเอาดี
อะ อะ
โอ้เบิ่ง
เก็บ
มันโยกบ่ให้บ่เหรอป้าป่า
บ่มันบ่ออกไงดอก เบิ่งดูล่ะ เบิ่งยกซื้อ
เจ๊ละทำไม
บ่เจ็บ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 
เฮ้ยยังไง
เขาหาหุ่นเหรอ ทั้งให้น้ำ
บ่ออกไปไปเรียนไปเรียน ไปดูไปดู ไปดูไปบ่ออกหรอกมือไหนออกทำมัน
พอจะบอกมาแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บไปไป
เลียดออกบ่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
บอกได้อยู่อ่ะ
มันบอก
บอกหรือเปล่า
มันบอกเฮ้อ มาบอกมันบอกบอก มาบอกมันบอก
อย่างเงี้ยมีเดี๋ยว
ไปเร็ว
เมื่อกี้มาบายเลียดออกบานถ้ามีคำ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ถามอยู่แล้วถามอยู่แล้ว ไหนเชื่อดังมาปะเร็ว เขียวสิ มันบอกมันบอกเราใครอะลูก แต่มองฝ่าบ้างเหรอ ไปมึงเอาบอกไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่แม่ยืนเบิ่งให้เร็ว
ไปไปหยุดไปเร็ว
แม่ยืนเป่าให้เร็ว
เร็ว มันบอกลูกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เออไม่เจ็บไป มันเข้าแล้วปะ โอ้ยนี่อะไร มึงใหญ่มากลง
ตาโหดค่ะแก
ไปดูมาไปดูมาไปดูมา ไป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 เดี๋ยวมาเจ็บมาเจ็บอ่ะ ใส่ใส่พ่อพ่อเลย ใส่ใส่ ใส่อาปากบ้างพ่อบ้าง เออเนี่ยมันบอกแล้ว ทมบอกบนปากบนปากแล้ว เออบนปากว่า ใส่ใส่ใส่อาปากบ้างให้พ่อบ้างพ่อมาจับหรอก บอกชูมาแล้วชูมาแล้ว อาปากบ้างอาปากบ้าง
ทำไมมันจะเป็นอะไรบอกอะไร
เออมาไม่เจ็บหรอกเท่า
รถได้ดึงอยู่
มาบ้านอย่างนี้เลยนะ
ไปแม่ยืนไปนั่นอยู่
ไปแล้วพออยู่บอกเขาหารถตาไปอยู่บอกไป
ไปนั่นอยู่
ไปน้ำนองไปมันอยู่ลูก
ออกเฮ็ดดอกเฮ็ดดีเฮ็ดสั่น
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น้ำตาออก
พาไปหาหมอได้บานหมอยาก เขาจับฉีดยาเอาเนี่ย
หล่อวางได้กับบอก แม่บ้านนอนรับอะไร
เจ็บไรเจ็บไร
เบิ่งกันนะ เสร็จแล้ว
เจ็บปากลูกเจ็บปากไม่เจ็บหรอก มันเศร้าเศร้าอะไรเลือดล่ะ
ออกมาเขียวเขียวออกมาเป็น เสร็จ ตั้งชื่
บนปากลูกบนปากแล้ว
ช่วยมันบ่
อืม
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่ง แห้งไปยังเอาออกมันเกิดเส้นนั้น
ใส่ใส่ปากบ้างเลย ไป ใส่ปากบ้างเลยเร็วเร็ว เร็วลาปากบ้างเร็ว
มันออกบอกเอาออกได้หรอลูก
เฮ้ยมันไม่เห็นอะไรนะมันเศร้าออกเลือดนะลูก
มั่วอยากกดเติมเนี่ย
ฮะ มาพอจับแล้ว เที่ยวเที่ยว อ่า เที่ยว
ก็ดึงออกตัวออกได้แล้วเนี่ย
ไปแล้วไปไปไปแล้วเนี่ย
ไปอยู่ไปว่าไปวะนี่ ไม่รู้
ซื้อลงมาไปไปไป
ไปว่าสิ
ลงมาเห็นลงไปซื้อ บอกว่ามันบอกไป
มันบอกเราบอกเรา มันแข็งแรงอยู่
ซื้อตาก่อนไปไป
เออคนเก่งคนเก่ง ก็ไปอะไรเนาะ
มันท่าลุก
ไอ้เย็นเรียมได้ใช่ไหม
ก็สิเลยเนี่ย
ไอ้เขาบอกซื้อ
ไอ้เบิ้งซื้อ
ไกลๆไกลๆ
เขาบ่ไปดอก เดี๋ยวมันกินกันน่ะล่ะ
เหลี่ยมมันไปเกิดยกกลางกันลิ้น เกิดอยู่ใต้ลิ้นไม่เกิดยังไงนะ เออ พ่อไปพาไปเลาะแล้ว
จะลงมาไง
ไปยัง ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
ไปซื้อขี่มันมาเฮ็ดอันนั้น
ไม่ใช่
ใส่อะไรจะลงมาแม่ จะลงขั้นนี่แม่ มันเปิดอะไรเนี่ย ผู้ใดขี่ไปในขั้นไหนขั้นไหนเอาจะลง
ผู้หันขึ้นดาเข้ามาเขาอยู่หันว่าขวา
มีบ่ ปลดล็อกของนี่เหรอ
ไปแล้วพี่น้องลุยไปแล้ว ลุยไปแล้วนะร่องกูไปลุย
ปลดล็อก
พูดได้ที่นี่ พูดได้ที่นี่สวัสดีครับยังนี่
เอาไปมั้ง
สวัสดีครับยังโอ้ยกมือสูงเลย
โอเคพี่มา
เออ ยังเหรอ
หมดใจใจ
พ่อจ่อยจ่อยเฮ้ยเจ้าใช้น้ำมันว้ายังอยู่เก่าจนแข็งแรงแข็งแรงยกมือยกโป้เลย ยกโป้ไว้
บ่
เฮ้ย
อีหมาก
อย่าไปอีกว่ะ
ที่แม่ชื่ออะไร
นี่แม่ สร้างเสียง
โอเคครับผม เจ๊ยิงแล้วจะแปลว่า
ดีค่ะเปลวขี่มันพี่น้อง
แปลว่าเห็ดเพียงมาปลูกไหมน้อง
เปลวขี่มัน เฮ็ดเกียงว่าปลูกค่ะพี่น้องมัน14
14นี้เจอกันนะพี่น้อง14นี้14นี้เจอกัน ไปครับผม ไปละเสียตบ เรากี่วันเนี่ย โอเคครับ
ต้องอะไรหรอบ่
ฮะ
ต้องอะไรหรอบ่
ที่อยากอย่างงี้ <laughs> มาพอตบแล้วมันไม่ไกลเลย
สวัสดี FC น้องไมกี้นะคะ
เฮ้ยตัวสัตว์
มาแม่หลีบ้านตื่นบอกว่าสั่นแจ็คอยู่ไซแม่หลี
เอาบอยอยู่นี่ป่ะไม่
บ่ได้กลับ
เอารถคันนี้ใครขับมาเนี่ย
โอ้โห
คันเหลืองๆนี่
แม่มาบ่มีได้หรอที่แม่แล้ว
ไหน มันนอนอยู่ในห้องน้ำมันวะเพิ่งดู ฮะ ไฟดู
บ่มีแขนมินยินอยู่ สิมามีอีหยัง
กบเนาะอยู่ยังไงเป็นเลย
สิมาอยู่ใน
มาอยู่มาอยู่
อุ้ยซื้อกระเป๋าใหม่บ้านี่
สอนกระเป๋าเขา
ไม่สวยแหละกระเป๋า
กระเป๋าเสียตังค์กระเป๋าแม็กไง
มาเบิ่งแม่ลี่ว่ามีนี่ลุยว่าแม่ลี่นอนอยู่ในนี้ ซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้ว บ่มี แม่ลี่บ้านตื่นบอกว่าสั่นบ่มีจักจะสั่น
ไม่ว่าอยู่ไหน
เอานี่ลุยมา นี่ลุยมาแม่ลี่บ้านตื่นบอกสั่นแม่มาบ่มีได้แม่ไปถู
ฮะ ยังกบเหรอ
บอกบาป ตายบอกบาปเนาะ
แม่เป็นอะไรทำไมกินน้ำร้อนคะ
เจ็บคอไหม
ฮะ
เป็นเจ็บคอยังไง
ต้องโดนจูบพิษไหมจุ่มพิษไหมถึงจะหาย
ไม่จุ่มผิดเนี่ยเออเลย ไปแล้วพอสิพากันไปเอาขี่มันเลยบอก
เดี๋ยวขี่มันหน่อยพี่น้องครับแกก็ไป น้องมาร์กี้ไปเอาขี้มันกับป้าป๋าต้อมครับผมกับเจ๊หญิงเนาะ มือเฮ้ยยังจะเห็นซอยเราเพราะว่ามือทั้งหมดอยู่มือเฮ้ย มืออีกตันหนึ่งเราไปมา2 ตันนะ
บอก
เห็นมือละตัน
มือเท่ากับสิไปอันนี้
เฮ็ดไม่ยากหรอก
แล้วเจ้าหญิงเราสิเฮ็ดดอก
เออผมฮื้อมันละมันเห็นได้บ่ได้หรอกมื้ออื่นนะมันทนบ่ไหล
เออมื้ออื่นเฮาบ่อยู่กลับมาเฮาก็จะมาเหยียบซอยเจ้าก็จะมาเหยียบซอยเขาเจ้า
บ้านแม่ อยู่ของน้องมากกี้จ้าโอ้ยสร้างให้จบกลับจนเก็บของเลย
บ้านนี้ลุยสวยค่ะพี่น้อง เมื่อเหรอเด้เพิ่นแล้วเด้เนี่ย
เอาแล้วหรอบ่
แล้ว เสร็จแล้วนะคะทาสีเสร็จแล้วเรียบร้อยกะสิ
เก็บของสิกลับแล้ว
บ้านนี้เขาเจ้าอันกวดถ้วยเฮาบ่หรือว่าเฮากวด
ทุกอย่างเขาจะเห็นอยู่เห็นบ่เดี๋ยวกำลังกลัวกำลังถูอยู่
บ่
แม่น
บ้านนี้
เจ้าแก้ไปออกเขาเจ้าสิแก้ออกเบิดเนี่ยนี่พร้อมอยู่
แม่นบ่ นี่ล่ะนี่ก็เราสิส่งมอบบ้านแล้วเด้นี่แล้ว
บ่
จะส่งมอบบ้านแล้วจ่ายเงิน
ส่งมาบ้านก็จะเป็นไอ้พวกที่ว่ามาที่ตอนแรกใช่ไหม
ไม่รู้แล้วก็จะจ่ายเงินล็อตสุดท้ายแล้วนี่ลุยว่า
แม่นวะ อ๋อโอเคครับผม
จะจ่ายตังค์ล็อตสุดท้าย บ่ฮู้ว่ามันสิบานปลายหรือสิจั่งใดบ่เพราะว่านี่ลุย เติมนั่นเติมนี่หลายอย่างจั่งซี้นะ สมมุติเนี่ยพูดถึงว่าประตูหลังบ้านแล้วก็กระจกหลังบ้านที่จริงมันก็บ่มี เพราะว่าหม้องหั้นมันเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซี้นะนี่ลุยตัดห้องนอนออกแล้วก็เอาครัวซิงค์ขึ้นไปใส่บ่รู้ว่าจะได้เพิ่มเงินหรือได้อิหยังบ่เดี๋ยวรอเคลียร์ก่อนว่านี่ล่ะสิ้นเดือนนี้ล่ะส่งมอบบ้านจะรู้ว่าเพิ่มหรือบ่เพิ่มนะคะ
จ้า จ้า โอเค
มาแล้ว ก็ลงไปถ่ายคลิป คิดฮอดพ่ออยู่ดีๆคิดฮอดพ่ออยู่ดีๆให้กะกากว่ะ
เออ พอรอมันจะออก
คิดฮอดพ่ออยู่พ่อสิรอเขียวออกแต่ว่าคันบ่ออกนี่สิพาไปหาหมอพี่น้องเพราะว่าคุณหมอบอกว่า อันมันตั้งเป็นแนวนั้นไอ้แขวเด็กน้อยน่ะมันจะเกิดซ้อนขึ้นมาจากข้างในก่อนเราเอาเหลี่ยมข้างนอกออกมันก็จะดันออกมาเรื่อยๆข้อยก็เลยนึกว่าเออนึกว่ามันเกิดซ้อนถามคุณหมอแล้วคุณหมอว่าบ่แม่นเพราะว่านี่เล็มข้างกันนี่ไปเอาเหลี่ยมข้างนอกออกแล้วเหลี่ยมข้างในมันก็ดันออกมาจังซี้นะเหลี่ยมนี้ถ้าไปเอาเหลี่ยมนั้นข้างนอกออกข้างในมันก็จะดันออกมาจังซี้นะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมความน่ารัก ของสองพ่อลูกต้อมน้อยแล้วก็นี่อันน้องมากกี้นะคะแล้วก็ครอบครัวนิลุยนะคะความน่ารักความอบอุ่น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องมากกี้ ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็โอ๊ตยอแฟมิลี่ด้วย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ